1 2 1 2
ผมเห็นทำช่องอยู่อะเขาไปดูอยู่เมื่อกี้
แอบส่องด้วยเหรอ
<chuckles>
spy คิด
ไม่รู้ว่ามันเห็นรู้
spy คิดนี่หว่า
<chuckles>
อุ้ยยัดเคกูเป็นลิง โอ้ my gosh ปีนราวเหล็ก อุกาอุกาโอเว่นครับลงไหนดีครับ
มาผมตามมา
อ่ะ <laughs> ไม่มีออกความเห็นเลยเหรอ
ไม่ ผมตามอย่างเดียวได้หมด
เอาสครูแล้วกัน
โอ้โห
โรงเรียนของเราน่าอยู่ไงบอกเลยต้องลงหลังคาแน่นอน ต้องลงหลังคาก่อนเพื่อความได้เปรียบพอถึงเสร็จก็จะรูดปืนที่ดีที่สุดแล้วก็มายิงคนมีใครลงมาตามหลังไหมดูดิข้างหลังอะ
เตะพอดี เพียบครับเพียบ
ไหนวะ โอ้โหฝูงยุง
แนวลงกรด้วยเนี่ย
ฝูงยุงมฤตยู เฮ้ยมันลงก่อนเราเฮ้ย
เอาไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย
มึงจะเอาใช่ไหมไอ้สองตัวเนี้ยมึงจะเอาใช่ไหมได้เดี๋ยวกูจัดการมึงเองไอ้เหี้ย
ตาย
มาเดี๋ยวกูลงหลังคาแล้วกูจะไปฆ่าพวกมึงอ้าวเอาชิบหายแล้วอุ้ยกูลงข้างล่างไปแล้ว
เฮ้ยไม่ทันแล้วพี่ลงข้างล่าง เออลงล่างเดียว
ลงล่างแล้วชิบหายอ๋อกูไม่ได้ลงข้างบนบนชั้นดาดฟ้าอ๋อ
เฮ้ยผมไม่มีปืนเลยเนี่ย <chuckles>
ตามมาผมอยู่ในนี่ผมเจอปืนอยู่กระบอกหนึ่ง scope อินฟราเรดเย็ดเค stick กันไว้ stick กันไว้ FBI open up เฮ้ยมันนี่โอ้ย
<chuckles>
มันอยู่ไหน
อะไรวะ
มันอยู่ตรงไหน
มันยิงกันเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งมันอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
เอา
โอ้ยมัน
เอามีประตูนี่เหรอไอ้สัส
มีประตูมีประตูมีประตู แหมคิดถึง PUBG Lite ยังเลยนะห้องไหม
ดีไปละครับโอ้ผมไม่ทันได้เล่น
ไม่ทันได้เล่นเหรอ อุ้ย PUBG Lite นี่ตำนานเลยนะ PUBG Lite นี่ของแท้เนี่ยอันนี้ PUBG ปลอมนะไม่รู้เหรอเนี่ย
<chuckles> เกินไป
เนี่ยของปลอมของจริงของ PUBG Lite เนี่ย
อ๋อนี่
PUBG Steam ของปลอม
อ๋อนี่ของปลอม
shotgun โอ้โห นี่แหละปืนโปรดของข้าเลย มีแต่ขยะเฮ้ยเข้ามาเข้ามาได้โดนยิงเหรอ
ดาวดาวดาว
อ๋อมันยิงมันดาวใช่ไหมนึกว่าดูโดนมันยิงเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาใครยิงอ่ะใครยิงอ่ะ
เฮ้ยระวังระวัง
เอาอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ระวัง
<chuckles>
ระวังระวังระวัง ระวังระวังหัวไว้เดี๋ยวหัวแตกระวังหัวแตก โอ้ของมีแต่ขยะโอ้โห
อ๋อมันอ๋อ
มีแต่ scope ให้กูไปปาหัวมันแล้วไงนะ
มันลงมานะมันลงมานะ
เฮ้ย อุ้ยเจ็บเจ็บ
เอาเอา มานี่กันมานี่กัน <chuckles>
โอ้ยโดนยิงโอ้ยโดนยิงโดนยิงซี่โครงโอ้
เข้าไปเข้าไป
ย
<chuckles>
โอ้ซี่โครงหัก3 จุดโอ้ยหมอช่วยด้วย
มียาปะเนี่ย
อย่าไม่มี ในตัวมีแต่ขยะโอ้โห
เนี่ยยา
thank you มาก โอเคฮิวไปเรื่อยโอเคยาน้ำดื่มยาน้ำ nice โอเว่นคิดว่าผมพูดมากไปหรือเปล่า
โอ้ยอย่างเงี้ยแหละดี
อย่างนี้แหละอย่างนี้คือดีอ่ะ
เออดี
ผมปกติผมคุยกับเพื่อนผมพูดมากงี้แหละพูดมากเลยแบบเพื่อนมันรำคาญ
เอาเลยหายไปนะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาอ่ะเฮ้ยไม่เอาอ่ะเอ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยโอเว่นสอนมันดิสอนมันดิมันอยู่ข้างล่างน่ะ
จากไหนอ่ะ
เดี๋ยวดิมันอยู่ไหน
เดี๋ยว
เฮ้ย
หลังคาหลังคา
มันเข้ามาแล้ว หลังคาไหน
เข้าเหรอมันเข้าเหรอมันเข้าเหรอ
มันเข้ามันเหมือนเข้ามามันเสียงกระจกแตก โอเคมีกูมี shotgun อยู่
มันยิงมันยิงมันยิง
shotgun มามึงเข้า
เห็นป่ะเห็นหลังคาบ้านฟ้าข้างบนป่ะ
บ้านฟ้าอ๋อเห็น
หลังคาเลย
โอ้โหวิ่งแบบนั้นวิ่งแบบนั้น
โอ้ ย
วิ่งหน้าด้านออกไปเลยแล้วเข้าบ้านฟ้าใช่ไหมด้านบ้านนี้มีไหม บ้านนี้ เอามันเอาไปแล้ว
หมอน
เราหนีไหมเดี๋ยวเราเข้าวงก่อนตรงนี้มีรถสีส้มอ่ะโอ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยขึ้นรถ
เห็นแล้ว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 
หนีเร็ว ขึ้นรถหนีนี่
ไม่ได้มันยิงล้อมันยิงล้อมันยิงล้อ
มันยิงล้อเหรอเอาชิบหายไอ้พวกเฮี้ยนี่มันจะยิงล้อทำไมเนี่ยกูจะกลับกูจะออกเข้าวงเนี่ยเอ้ย
ยิงล้อแล้วเออ
เฮ้ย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  หัวมาดิวะหัวมาดิ
โหแล้วโหแล้ว
โอ้โอ้ โอ้มันยิงเข้าที่กลางหน้าอก
เฮ้ยรถใครวะ
ไหนรถใครไหน
โดนหัวโดนหัว
บนหัวโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมันดาวไหมหรือไม่ดาวเอาไม่ดาวเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้
มาดิวะมาดิวะ
นางโผล่มาเด้
โอ้โหกูไม่น่าปรับภาพขี้เลยโอ้โหภาพอย่างกาก <laughs> มองไม่ได้มองคนอย่างกับมดเลย
เฮ้ยมีคนมาข้างหลัง
ไหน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 
ใครวะใครวิ่งวะใครวิ่งวะ
ผมหรือเปล่าใช่ผมไหมหรือไม่ใช่ผมนี่
วิ่งนะเสียงวิ่งอะ
เสียงวิ่งเหรอ โอ้โห
ไง
โอ้โหโอ้โหมันอยู่ไหนวะเฮ้ยมันอยู่ไหนวะ What the fuck โอ้ยโอ้ยเจอแล้วเจอแล้วมันอยู่บ้านน้ำเงิน
ไม่เป็นไรเว้ยยังไม่ตายเลย
โอ้ยตายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยว
สะทุนตายสะทุนเลย สู้เขาโอเว่นสู้เขาสู้เขา เออยิงฆ่ามันโอ้ นี่
เย้ยสองตัวไอ้สัส
โอ้ โอ้มันเป็นเพื่อนกัน มันอ้อมมายิงเรา
เฮ้ย มาเป็นทีมว่ะ
ไม่ได้กลับมาเล่นนะฝีมือขี้หมาใช่ไหม
<laughs> เออฝีมือ
ฝีมือโคตรขี้หมาเลยโอ้